ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันหรือว่าเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบค่ะ ค่ะพ่อป๊อบนี่เพิ่นสูตรคำนวณเลขออกมาเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นสิคำนวณได้ตัวใด เข้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบพร้อมๆกันค่ะ ค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
พ่อน้องป๊อบครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นสูตรคำนวณ สูตรเลขวิ่งเลขแล่นครับผมไผมักเลขวิ่งเลขเมื่อยเนาะครับผมเนาะ บ่มีพลาด บอกมาจักปีละพ่อเลขวิ่งนี่
กำลังบอกมาได้ปีหนึ่งแหละครับกำลัง
ปีหนึงนี่พลาดจักเทื่อละพ่อ
กะพลาดกะน้อยอยู่กะพลาดหาหกเทื่อ
24งวด
ครับ
พลาดอยู่ประมาณ5-6ครั้ง
ครับ
เลขวิ่งนี่เขาตลอด
ครับ
ครับผม อ่ะพ่อ
ครับ
พ่อเราจะเขียนให้เบิ่งเลยครับผมเพราะว่าถามกะบ่เที่ยงจะบ่ค่อยเข้าใจเนาะในการถามว่าสูตรเพิ่นได้มาแต่ละคนนี่สูตรบ่คือกันครับผม เป็นสูตรคำนวณ
คือ ตัวเด่นผมก็สิให้ 4 3เพราะว่ามันคำนวณมาได้แนวนี้เนาะครับเนาะ ตัวกันก็สิเป็นตัว แล้วก็ตัวรองจากตัวนี้มามันก็สิเป็น คือ ในสองตัวนี้ คือให้วิ่ง3กับ4ถ้าคือผมจับคู่ให้ก็คือให้เล่น43กับ37
43กับ 37อ๋อแต่ว่าเลขวิ่งเลขเมื่อยนี่ให้วิ่ง3กับวิ่ง4
ครับ ครับผม
เด่น4ร่อง3จังซี่บ่พอ
ครับผม
อ๋อครับผม
เด่น 4ตัวนี้ก็เป็นตัวกัน
เนี่ยเป็นหยังเลขวิ่งเป็นหยังไง4กับ3อยู่เวลาจับคู่คือจังบ่มีเลข4นำครับ
คือว่ามันคำนวณคนละอย่างเอามาใส่กัน ก็คือต่างจับคู่ให้นำคือผู้บ่มักเล่นเลขวิ่งนี่ก็คือเล่นตัวเดียวเลยครับ4 3 3 4
อ๋อถ้าที่ว่าผู้ใดบ่มักเลขวิ่งเลขเมื่อยก็จับคู่ให้ก็คือ4 3ไปเลย
ครับลังมองนี่สิบ่มีวิ่ง คือน้ำมันนอกนี่บ่มีวิ่งบ่มีหยังแต่เฮาสิซื้อลอตเตอรี่เฮาก็เอา7มาใส่ มันก็สิเป็น7 43
743 ครับผม
ครับ บานนี้ถ้าสิ ซื้อเป็นตัวกลับก็ซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเลขรัฐบาลเนาะ
ครับ
ก็คือซื้อแบบนี้เนาะ บานนี้ก็มาซื้อ
ทางนี้ตรงนั้น
437ก็คือซื้อ3ตัวนี่2ใบนี่คือจบบ่ต้องไปซื้อหยังมากมาย
คือหมายถึงว่าตัดหน้าตัดหลังกลับหน้ากลับ
ครับ
ครับ
หลังเอา
เอาเลขเจ็ดเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
ถ้า ครับ
อืม
437หรือว่า743
ครับ
จังซี่นะครับผม
ถ้าคือผมการกองมาให้แล้วก็คือเหรียญผู้มักเหรียญ2ตัวก็คือเหรียญ43 37
อ๋อ
สินักตัวใดก็คืออยู่ใน2ตัวคือว่ามันเป็นตัวเด่นกับตัวรอง แต่ว่าตัวกันนี่ก็เหรียญไว้แน่ก็คือว่า มันก็สำคัญคือกันครับ
62 กับ 23ตัวกัน
ครับผม
หกกัน62กับ23
ครับ
37อีหยังก็พอ37น่ะ
37นี่ก็คือว่ามันเป็นตัวรองมาจาก
43
43ถ้าผู้ลงคนบ่มัก4มัก7ก็เอา7เสียบ ครับผู้บ่มัก7ก็มัก4ก็เอาเลยครับ
อืม
วิ่งตัวใดคะนี่
แต่ ก็วิ่งก็คือ3กับ4ครับ
วิ่งสี่
คือว่าตัวนี้มันเป็นหลักร้อยก็วิ่งได้คือกันครับ แต่ว่าถ้าเอามาใส่กันแล้วมันสิเป็นแนวเป็นเลข3ตัวแนว
อืม
นี่การกองออกว่ากันผ่าที่สุดเลยเลยครับ ถ้ามันมีมานี่ปึ๊บมันสิออกตัวนี้เลย
อ๋อเท่ากับว่าเลขของพ่อป๊อบนี่สิเลขมีแค่สี่คู่เท่านี้สี่หางเท่านี้
ครับ ครับ ครับ
มี43 ตกกันมันก็คือ62กับ23ครับผม43กับ 37แต่ว่าท่านใดอยากซื้อลอตเตอรี่เอา7ใส่ข้างหน้าก็ได้ครับผมเป็น 743หรือว่า437จังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ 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 ครับ
อ๋อ
คือว่าเลขคำนวณเลขสูตรนี้บ่ไกลกันหรอกครับเพราะว่า คำนวณนี่คือมันคำนวณมาหลายแบบแล้วมันคือม้วนนี่มันสิได้ผลกว่าหมู่ที่สุดแล้วก็ทุกงวดก็พลาดยาก
อื
อืม
ม
สำหรับผู้เสี่ยงโชค
ครับ
ค่ะ
บานนี้2ก็ให้มันหน่อยนำหน่อยตัวแต่คือใน4ขุมนี่ ว่ามักตัวใดก็คือเอาตัวใดตัวเดียวเลยก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันมีสิทธิ์มาเบิดทั้ง4ขุม
เชื่อว่าคือบาง อาจารย์เพิ่นมีเลขวิ่งของเพิ่นอยู่แล้วแต่ว่าบ่ตรงกับของพ่อจังซี่นี่
ครับ
คันมาจับใส่กันใส่จับใส่กับตัวใดหลายกว่าระหว่าง4กับ3
คือ
แต่ว่าคือจะว่าผมได้มา8จังซี่นี่เอาสมมุติเนาะผมก็เป็นคนเฮ็ดเลขคำนวณมาผมให้วิ่ง8จังซี่ผมก็มั่นใจว่ามาแน่นอน
ครับ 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 คือแปดมาแน่นอน
ครับ
จากลักหน่วยลักสิบมาให้คือผมจะให้เลยผมจะให้ลักหน่วยคือเอาหยังมาใส่ก็ได้เบิดครับ
อืม
ก็คือ3
โอ้คือ3เป็น83จังซี่แม่นบ่พ่อ
ครับ 8 3 7 3 8 3
อืม หมาย
อ๋อ
ครับ
ถึงว่า4กับ3เนี่ยคุณพ่อให้เด่น 3ร่อง4
ครับ ครับ
โอ้ค่ะ
มานี่แต่ผู้มักซื้อไปเรื่อยๆก็ซื้อ63 23มันก็สิมาอยู่ในประมาณนี้นะครับ
ครับ แต่พอเราก็เขียนเป็นตัวมาออกเป็นคู่จับคู่ออกมาให้อยู่หรอกครับผม
ครับเพราะว่ามันจังสิได้ง่าย
ก็คือ เน้นๆมันก็คือ43แหละครับผม
ค่ะ
ครับ
คันเลข2หางโอเลข2ตัวเนาะครับผมเนาะ
ครับ
43แต่ว่าท่านใดอยากได้3ตัวไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเอาไปเป็นเลขท้ายรางวัลที่1กับ743ประมาณนี้ครับผมหรือว่า 473
ครับ หรือ สิเสียบไปหลังนี่ก็ได้แล้วแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นหลักสิบ
ยกขึ้นโซ่แหน่คุณพ่อตัวเลข
มันเป็นหลักสิบ เราก็ต้องเอามาไว้ข้างหน้า
ครับ
ค่ะ
คงเข้าใจเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงก็ถามให้แล้วเพื่อว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเคยมีครับผมแต่ก่อนเลขดังได้ทั้งอุดรเพิ่นว่าวิ่งมันใจบ่ออกให้ทุบหำก็มี
ครับ
บางสำนักนะครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงก็ได้ถามเลขวิ่งให้ครับผมถ้าท่านไหนบ่มัก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
43แต่ว่ามีเลขวิ่งเจ้าของเด็ด
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อป๊อบเนาะค่ะเป็นเลขสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ เลขสูตรคำนวณของเพิ่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดออกมาได้เนาะค่ะ ก็มีตัวเลข43 37 62 23ค่ะนี่คือสูตร เลขคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ วันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ ค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ ค่าทายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่า แนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ